การกู้เงินระหว่างธนาคารหรือที่เรียกว่าอินเตอร์แบงก์เป็นการกู้เงินระยะสั้นระหว่างธนาคารหนึ่งกับธนาคารหนึ่งเพื่อใช้ในการปรับหรือเสริมสภาพคล่องของธนาคารโดยมีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดูแลซึ่งการกู้ยืมจะมี2รูปแบบคือการกู้ยืมแบบจ่ายคืนเมื่อทวงถามและการกู้ยืมแบบมีกำหนดระยะเวลาตั้งแต่1วันถึง60วันเปรียบเสมือนดีลการกู้ยืมเงินของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จำนวน 20,000 ล้านบาทกับธนาคารออมสินที่ถือเป็นธุรกรรมตามปกติไม่จำเป็นต้องมีการค้ำประกันทำได้ทันทีโดยไม่ผิดกฎหมายเว้นแต่นำเงินไปใช้ในทางมิชอบ
แบงก์ใน technical term ก็เป็น ธนาคารในระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันมีคนที่สภาพคล่องเกินกับสภาพคล่องขาดนะครับคนเกินก็จะไปปล่อยให้คนขาด โดยสมมุติฐานว่าเรียกคืนเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นเลย technical term ก็แบงก์ปล่อยกันเองใครมีเกินใครมีขาดคนขาดก็กู้คนเกิน แต่ว่าโดยสมมุติฐานว่าอันนั้นเป็นสภาพคล่องอินเตอร์แบงก์โดยทั่วไปจะถูกกว่าเพราะมันเป็นความน่าเชื่อถือกันระหว่างธนาคารนะครับแล้วก็อายุสั้นโดยอย่างที่ผมบอกสมมติฐานคือเรียกคืนกลับเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยโดยทั่วไปจะถูกกว่าประเภทอื่นแต่โดยธรรมชาติเนี่ยโดยหลักการแล้ว การ กู้แบบสั้นแบบที่ทวงถามคืนเมื่อไหร่ก็ได้โดยเจ้าหนี้เนี่ยไม่ควรจะเอาไปปล่อยบนธุรกรรมที่มันเป็นยาว หรือกู้สั้นปล่อยยาวไม่ถูกเพราะฉะนั้นคือกู้สั้นก็ควรจะไปใช้ในวัตถุประสงค์ของการลงทุนสั้นๆหรือการทำธุระสั้นๆ
ความเสี่ยงจากการกู้ยืมในครั้งนี้คือมาตรฐานทางบัญชีในโครงการรับจำนำข้าวที่มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นจากการผิดนัดชำระหนี้ที่อาจสุ่มเสี่ยงในด้านของข้อกฎหมายพร้อมทั้งอาจก่อเกิดต่อความเสี่ยงของความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคต ซึ่งหากเปรียบสถานการณ์นี้กับภาพที่เห็นชัดอาจสามารถเท้าความถึงวิกฤตหนี้ในยูโรโซนที่เกิดขึ้นจากการก่อหนี้ที่มากเกินกำลังของเหล่าธนาคารพาณิชย์ในยุโรปที่สร้างหนี้จำนวนมากเพื่อต่อยอดผลกำไรแต่แล้วเหตุกลับกลายเป็นชนวนปะทุเมื่อวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในสหรัฐอเมริกาได้ยุติท่อน้ำเลี้ยงซึ่งก็คือการให้เงินกู้ยืมระยะสั้นระหว่างธนาคารต่อธนาคารหรือแนวทางการกู้แบบอินเตอร์แบงก์ส่งผลต่อความชะงักงันเมื่อมูลหนี้มูลค่าหลายแสนล้านเหรียญสหรัฐใกล้ครบกำหนดถึงขนาดทำให้รัฐบาลของแต่ละประเทศต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยการเข้าค้ำประกันเงินกู้ระหว่างธนาคารในครั้งนั้น